จดใช่ไหม สวัสดีครับ เข้ามาใช้เกมน้องเอ็มเกมเมอร์ในเกม Terraria EP ที่ 3 สู้บอส skeleton กันต่อ พูดถึง skeleton แล้วยังเค้นไม่หาย EP ที่แล้ว แม่เล่นกูซะยำเลย ลองดู จะสู้คู่เลย เพื่อไม่เป็นการเสียเปรียบเพื่อให้เกียรติบอส จะสู้ skeleton กับบอสหนอน
ตามดวงตา
ดวงตาไม่สู้
เดี๋ยวเราเหยียบมา
อ๋อดวงตาธรรมดาธรรมดาไม่น่ากลัวเอาไปปั๊มเลือดได้
มันบอกว่า ZIK
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ช่องสไลเคคนนี้คนเดิมเหมือนกันนะครับ subscribe
มันบอกว่า Z
เพิ่มน้อยมากเพราะห่างไปนาน
มันบอกว่า ZIK ได้สตรีมเปิดเธอเลยเอาชีวิตรอด เรากลับเลยว่า เราไม่กล้าไปยุ่ง
ไอ้เหี้ยเข้ามายุ่งดิ
แอบมัดไป
โหมันกระ stream แล้วมันกระตุกมาก เกม Terraria เนาะเกมอื่นไม่รู้อ่ะ
ไปเลย
กี่นาทีไม่รู้เหมือนกันนะสู้ว่าชนะคือจบเลยนะ
ไหนมัน
อยู่ด้านล่างช้าเอ้ยอยู่ด้านบนมันช้า เนี่ยมึงดูการเล่นเนี่ยโคตรกระตุกเลย
แล้ว เราว่าไอ้โนอยู่ตอนนี้ พยาบาล
นั่งวิ่งไปไหนพยาบาลอยู่ด้านขวามือ ก็อยู่สองคนน้องเอ็มเหมือนเดิมโอ้โห เพิ่งเห็นเลือดตัวเองเหมือนกันว่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวดิ กดเลือดก็หมดเหมือนกันว่ะ
โอ้ยโอ้ย
พยาบาลจ๋าหาพ่อหน่อยดิ
น้องมีดูเลย
ไอ MBC เอ้ย MBC ไอหัวมันยุ่งจะตายไป
ไม่ปีกเลย
ไม่ปีกก็บินเดินไป
โอ้โห
ทำไมผมกดไม่ได้อะ ต้องขึ้นไปอยู่ในกล่องนี้ไหมไม่รู้ปีก กล่องด้านบนอะ ไม่มีว่ะไม่มี หายซะละ หรือว่าขายไปแล้วไม่รู้
จนถึงกับคอยปี
โหจนมาก ไปเฮ้ยเดี๋ยวจะเช้าแล้วก่อน
โอเค
สเกลขึ้นมาก่อนเนาะ ป้องกันด้วยล่ะไปรีบบินไปดีกว่าเรา
มีกับวิ่งไปถึงก่อน
วิ่งถึงก่อน
มันบ้ามันบ้า
ถึงด้านล่างเลย บอกเลยไม่ต้องรีบ เหื่อยๆเหมือนเขาเนี่ยใช่ไหมทุกคน ไม่มีใครเข้ามาดูเลย stream สดซะอย่าง เรียกละเรียกละ มาละ
ตัวเชี่ย มันไม่มีเกณฑ์ตายอีกแล้ว
เนี่ยเฮ้ยค้างค้างค้าง
กดดาบก็ได้
จุดดับบ่ได้เฮียอะไรล่ะ มันค้างมาก
ตาย
โคตรกระตุกอ้าวหายละหายละหายละ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
โอ้
มันสวนเดิน
เรียกมาเยอะเลย <laughs> สู้ทั้งค้างเนี่ยเอาดิ
มันสวนเดิน ตายตัว มันอยู่ไหน บ้าชิบ โอ้
โอ้ยโหดสัสๆ
กระตุกชิบ
กระตุกชิบหาย
มดหนอนมันไม่ขยับขยื่นไปไหน
ไม่ขยับขยื่นเฮียอะไรแหละดูของงเฮ้ย โหดร้ายเลยอะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
แต่ดีนะมันไม่ค้างอ่ะ มันแค่กระตุก
หน่อย
นี่อยู่ที่
มดหนอนนรกอยู่นี้ได้บ้างจะไปได้
มันกระตุกมันวิ่งอยู่นี่ของกู
ตายแต่หนึ่งตัว
ตายไปละ ที่เหลือก็มึงสเกล
ผู้ช่วยมาฆ่าฆ่าผู้ช่วย
ที่เหลือก็มึงบอสสเกลตันมึงเละ
อย่างนี้ดิ อ๋อแล้วให้ฆ่าคนเดียวไปเป็นโม
ที่อย่างมึงดี
ไป
ได
เน็ตหม้ดแล้วเหลือ
ได้
1%
ได้ได้ได้ ตัดแขนขามันก่อน
ช่วยไปด้วยกัน อยากมีส่วนร่วม
ขามันมาละ
อยากมีส่วนร่วม
เกือบชนะแล้วชนะผมก็จบเลย แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปหาของผมจะปั๊มชุดเต่าอ่ะตอนนี้มันยังไม่อึดนะ
อยู่ไหนวะ
มันค้างมากเดินเองซะด้วย
มี คลิปเสียวก็ยังไม่
แล้วมันยิงไปไหนมึงเนี่ย
ไป
นี่ของกูนี่แหละ
ไม่เห็นบอสมันดู
ดู
ให้บอส อย่า
แล้วก็เดี๋ยวตาย
ให้ดุดนะ เอาหาย หาย ถ้ามันจะรุ่งอะมันโหดชิบ
เกือบชนะแล้วเนี่ยก็เกือบตายแล้วด้วย แพ้แล้วด้วยตายแล้ว
คุณเป็นตัวยั่ว
ตายแล้วครับ ทานไว้นะทานไว้นะทานไว้นะ
ผมจะฆ่ามันด้วยน้ำมือของผม
เอ้ยฆ่าอีกแล้ว
เมื่อกี้ก็
ครั้งที่แล้วก็ทดสอบมันก็ฆ่านั่นก็มันชนะอีกแล้ว
เจ็ดโด
ไม่ท้ายดูฉากสุดท้ายเลยฉากสุดท้ายคือการตายของผม
นี่คือหลุมศพของใครนะ
ไม่รู้
ได้ตายลงกับบอส ไอหัวกะโหลก เด็ก
<laughs> มันค้างอ่ะ
เอาของไป
ของมา นี่คือการปล้นส่งของมาดีๆ
มันได้นี่มาอย่างเดียวตุ๊กตา จ้า
ไหนมึงออกมา
อย่ายิงดิเอาไป
VIP เละนะ
มันคือ
แล้วมึงไปยืนอยู่บนหัวกูอะ
โซ่
โซ เอามาโซ
เอาไปแล้ว
โซ
แล้วก็หัวกะโหลก
อ๋อสัญลักษณ์หัวกะโหลก ได้อยู่ได้อยู่ต้องการ
สัญลักษณ์
อยู่
อย่ารีบเอาไปให้หมด
เฮ้ยมันได้ขวดใหญ่ด้วย
เอาไป
ไม่ใช่แล้วนั่นน่ะไม่ใช่แล้ว
ข้าให้
ได้อยู่
วิธีการมอบ
ของรางวัล
ข้าเป็นคนอะไรนะ
น้องเอ็มโหดที่สุดโหยไอ้เมฆไอ้เมฆไอ้เมฆพอได้ดาบพอได้ของ
เอาไป
ไม่ได้ของว่ะ มันไม่ให้ของไอ้นี่ไม่เกี่ยวเว้ย
เอาไป
นั่นของมึงเก็บไว้เถอะ
เอาไป
ก็ได้ของมาเนาะ ไม่เยอะ เนี่ยได้มาหัวเนี่ยแล้วก็แร่ นั่นแล้วบอสต้องตามมาจากไหนวะแล้วก็สัญลักษณ์
โชนะ
นิดนึงอ่ะ
พี่โจ
ไม่ขอมานิดนึง
พี่โจ คนของเด็ก
ต้นของเด็ก
ตาย เบ็ดหมดแล้ว
ยิงมัน
แบตหมดแล้วเย้ดีใจ
ครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบาย มาแป๊บเดียวมาไวจบไวครับ บ๊ายบายแต่มาเจอกันใหม่จะพาไปฟาร์มของทำสร้างอะไรแล้วทีนี้ จะพาไปหาวิธีของบางทีเพื่อนอาจจะไม่รู้ของก็ได้นี่ก็ความเหมือนเดิม
ติดตามครั้งนี้
เฮ้ยขึ้นไม่ได้ติดตามกูที่อะไรอ่ะมึงนำกูนะ
นี่คือการเปิดปีปีไฟกันหน่อย
เปิดสวิตช์
เปิดปีปีไฟกันหน่อย
มายืนมองหน้าหน่อยที่จะทำภาพปก นี่คือการปล้น
อีกแล้ว
ไม่ต้องอยู่คนละมุมกันให้เห็นกันอย่างเดียว เอาให้พอเห็นคนกัน
เปิดปีปีดิ
โอเค บายบายครับ
เอามือจับก้น
บายบายครับไม่มีใครคนเข้ามาดูเนี่ย เข้ามาดูได้นะครับ ไม่ได้ว่าอะไรกันนี่ แต่ใครวันอื่นนะครับกด sub
โอ้ยคิดเดียวนี้ เอาวะ
กด sub
โอ้ยคิดเดียวนี้
กด sub ผมหน่อย อ้าวเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะคุณก็กด sub ผมก่อนดิ
ขอให้ channel นี้ล่มจม
มาแค่เนี้ยกด sub ให้ผมหน่อย คุณที่หลังอ่ะคุณก็กดให้ผมก่อนไม่ใช่มาขอเนี้ยผมอ่ะไปกดให้ ได้ ครับ
ซับ
บายแล้วครับ subscribe อ่ะผมมากดให้แจกง่ายๆ subscribe อ่ะ กดแค่กด sub สอง sub มากดให้ง่ายๆอ่ะ แต่คุณภาพขนาดผมอ่ะผมคิดตัวเองอ่ะคลิปตัวเองอ่ะคุณภาพไม่ดีหรอก พูดไม่เก่งหรอกครับแต่ ก็เล่นไปเรื่อยๆตามภาษา ไม่สนุกก็อย่าว่ากันล่ะ เพราะไม่ได้คือไม่ได้มีอะไรหรอก เป็นคลิปเรื่อยเปื่อยฆ่าบอสให้ดูใช้ของตัวไหนฆ่าได้ เล่นแบบไหนฆ่าไม่ได้ แค่นั้นผมไม่มีอะไรมาก แต่ก็อยากให้เพื่อนๆกดซับเพื่อเป็นกำลังใจเผื่อผมได้แก้ตัวและตั้งใจทำแต่นี่ไม่อะ ไม่กดคนดูก็ยังไม่มีแต่ผมไม่ถอดใจหรอกผมจะทำเรื่อยๆ ไปครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมนะครับ บาย
บายพอดีจบ
หยุดสตรีม